สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานค่ะ แบบดาว5แฉกแบบนี้ค่ะ ทำง่ายค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ตัดริบบิ้น1เส้นค่ะ ยาว 120 เซนติเมตร กับเงินเหรียญบาท1เหรียญนะคะ ใช้ริบบิ้นสีไหนก็ได้ค่ะ ตามที่เราชอบเลย ปลายริบบิ้นด้านหนึ่งตัดเฉียงค่ะ อีกด้านหนึ่งตัดตรงนะคะ จับด้านที่ตัดตรงขึ้นมานะคะ แล้วเราจะม้วนปลายริบบิ้นค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นลงด้านล่างให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรานำปลายริบบิ้นขึ้นมาสอดเข้าตรงกลาง เหลือปลายริบบิ้นไว้ประมาณนิดนึงนะคะ แล้วนำเงินเหรียญบาทสอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราพับริบบิ้นนะคะ ทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตามแนวเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ พับทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วพับริบบิ้นทับอีกรอบหนึ่งค่ะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นเราสอดปลายริบบิ้นเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ แล้วสอดริบบิ้นเข้าตรงกลางอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพลิกกลับมาค่ะ ทีนี้เราจะได้มุมมา5มุมแล้วนะคะ ลองนับดูนะคะว่าครบ5มุมไหม เราจะเริ่มทำให้มุมของเราชัดขึ้นนะคะ เริ่มที่มุมแรกค่ะ จับริบบิ้นม้วนลงข้างล่าง ให้ปลายริบบิ้นอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ให้มุมสวมเข้ากับมุมที่อยู่บนเหรียญนะคะ จากนั้นดึงริบบิ้นข้ามมา1มุมค่ะ แล้วทำมุมถัดไปเหมือนกันค่ะ แล้วข้ามมา1มุมค่ะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นทำมุมถัดไปเหมือนเดิมค่ะ ข้ามมา1มุมค่ะ แล้วก็ทำอีกเหมือนเดิมนะคะ มือซ้ายจับริบบิ้นเอาไว้ก่อนนะคะ บางทีมุมอาจจะหลุดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ทำวนแบบนี้นะคะ จนได้มุมละ2รอบค่ะ ได้1รอบแล้วนะคะ ขึ้นรอบที่2ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ครอบมุมที่1ข้ามมา1มุมค่ะ มุมที่2ข้ามมา1มุมค่ะ มุมที่3ข้ามมา1มุมค่ะ จนครบ5มุมนะคะ เมื่อครบ2รอบทั้ง5มุมแล้วนะคะ ให้พลิกกลับมาอีกด้านค่ะ หมุนขึ้นให้ปลายริบบิ้นตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ จะได้ดูง่ายขึ้นค่ะ เราจะครอบมุมนี้ก่อนนะคะ มุมที่1ค่ะ จับริบบิ้นม้วนไปทางขวาค่ะ ให้ปลายริบบิ้นอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ แล้วดึงครอบมุมที่1ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ข้ามมา1มุมค่ะ ทำมุมที่2ค่ะ บิดริบบิ้นโค้งมาทางขวา ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย ตัวริบบิ้นอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ มันจะฝืนริบบิ้นหน่อยนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้เราทำไปเรื่อยๆค่ะ ข้ามมา1มุมเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ครอบไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงกลางของเราที่เคยทับกันก็จะเริ่มสวยขึ้นค่ะ ให้เราครอบไปเรื่อยๆนะคะ จนเรารู้สึกว่าปลายริบบิ้นเราใกล้จะหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มเก็บปลายค่ะ เราบิดหมุนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะสอดเข้าในช่องของริบบิ้นด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วครอบมุมเหมือนเดิมค่ะ มุมต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ จนกว่าริบบิ้นเราจะเหลือสั้นที่สุดเลยค่ะ เป็นการสอดเก็บปลายริบบิ้นไปพร้อมเลยนะคะ ถ้าใครสั้นแล้วสอดยากแล้วอยากจะตัดเลยก็ได้นะคะ สามารถตัดได้เลยค่ะ ขอความกรุณาเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมทำด้วยกัน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยกันค่ะจริงๆก็เสร็จแล้วนะคะ แต่เราอยากจะทำให้ปลายเหลือสั้นน้อยที่สุดนะคะ แล้วตัดปลายที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดาวของเราค่ะ ทำง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใช้เวลาทำนิดเดียวเองค่ะ หวังว่าทุกท่านจะทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ